บางเคสบางกรณีนะคะ อาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในตรงนี้เนาะ นี่คือในพลังงานตัวตนของคุณและของเขานะคะ แล้วก็ในบางเคสในบางกรณีนะคะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ในตรงนี้ก็ยังมีความรักที่ดีต่อกัน แล้วก็มีเกณฑ์มีการพัฒนา มีโอกาสที่จะ มีความสัมพันธ์หรือรักกันมากขึ้นในตรงนี้นะคะ นะคะ แล้วส่วนใครนะคะ ส่วนใครที่มีเกณฑ์การที่จะเดินทาง หรือมีเกณฑ์การที่จะ มีการวางแผนเนาะ มีการวางแผนที่จะ มีบุตรในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะมีได้นะคะ เราก็สามารถที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์ในตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่ารูปแบบของความสัมพันธ์ นะคะ รูปแบบของความสัมพันธ์ของคุณและเขา หรือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตรงนี้จะเป็นอย่างไร นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มรูปแบบความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หรือรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นอย่างไรในช่วงนี้ นะคะ เป็น Knight of Swords นะคะ Knight of Swords ในตรงนี้นะคะ มีพลังงานที่มีความพยายามอยู่เนาะ มีความพยายาม มีความนิ่ง มีความเพิกเฉย หรือให้อิสระต่อกันก็เป็นได้นะคะ มีการแก้ไข มีการปรับเปลี่ยน มีสิ่งใหม่ๆกันเกิดขึ้น หรือมีการให้โอกาสกันเกิดขึ้น เราก็จะมีสิ่งดีๆกันเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ เพราะเรามองเห็นถึงการที่ว่า พลังงานความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่แปลกเลยนะคะ ก็คือมีความพยายามที่จะหยุดนิ่งต่อกันไม่สนใจกันในตรงนี้นะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่บางเคสในบางกรณีก็คือ อาจจะห่างกันหรือมีการเบื่อกันแล้วก็ห่างหายกันไปในตรงนี้หรือเป็นคนคุยแล้วก็จู่ๆก็หายไปโดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่กัน หรือไม่สนใจกันในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่ขัดจิตขัดใจนะคะ ในตรงนี้เนาะคุณก็เลยมีความไม่พึงพอใจ คุณก็เลยมีความรู้สึกอึดอัด มีความหนักใจ แล้วก็อยากจะพูดอยากคุย ก็คือมีความต้องการที่อยากจะให้เขานั้นพูดคุยกับคุณ ในกรณีที่เขาไม่ได้พูดกับคุณเนาะในตรงนี้นะ ก็คือมีความเฝ้ารอคอยเมื่อไหร่จะติดต่อกลับมา หรือมีการ ห่างหายกันไป หรือมีการโกรธกัน ก็ต้องการให้เขานั้นมาง้อในตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ต้องการอยากจะพูดคุยสื่อสารให้เขานั้นมาง้อ แต่เดี๋ยว อีกไม่นานนะคะ ความนิ่งเงียบหรือความห่างหายความเพิกเฉยหรือพลังงาน ทะเลาะกันหรือผิดใจกันอะไรตรงนี้นะคะจะมีพลังงานการกลับมาแล้วก็มีการง้อมีการคืนดีกันในตรงนี้แล้วก็สิ่งใดที่พลาดพลั้งไปทำผิดต่อกัน หรือทำร้ายกันอะไรในตรงนี้นะคะจะมีการขอโทษขออภัยแล้วก็มีการให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็มีการแก้ไข แล้วก็มีการปล่อยวางกันไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าในตรงนี้จะมีพลังงานที่เดินออกจากกันก็คือมีการเลิกลากันมีการกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีการ เลิกลาด้วยดีนะคะจบกันด้วยดีแล้วก็มีการกลับมาให้อภัยต่อกัน แล้วก็มีการ พยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งเพื่อเป็นการ แก้ปัญหาในสิ่งต่างๆเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นก็เป็นได้ นะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะที่เรามองเห็นนะคะในรูปแบบนะแต่ว่ายังไงแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการพังทลายในเรื่องราวของความรักที่พังลงในตรงนี้จะดีขึ้นนะคะก็เป็นเหมือนลักษณะว่าจบจากคนเก่าไปเริ่มต้นใหม่จะได้คนใหม่ที่ดีกว่าหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น กว่าเดิมในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีหรือเป็นการ เริ่มต้นหรือพัฒนาแก้ไขในตรงนี้เพื่อให้ก่อเกิดสิ่งดีๆนี้เกิดขึ้น จะเป็นการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆเลยก็ได้หรือเป็นการเริ่มต้นกับสิ่งเก่าแล้วก็เป็นการนำสิ่งเก่านั้นมาพัฒนามาขยับขยายมาต่อเติมแล้วก็เรียนรู้สิ่งเก่าๆเพื่อเป็นการ ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเป็นการต่อยอดในตรงนี้ขยับขยายต่อไปในตรงนี้ก็ได้นะคะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก้าวไกลอย่างเช่นการค้าขายเนาะก็คือขาย ในพื้นที่ในชุมชนของเรา นะคะก็อาจจะต่อยอดขยับขยายไปสู่ต่างจังหวัดและต่างจังหวัดอาจจะขยับขยายไปสู่ต่างประเทศในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะมีการเดินทางมีการ ขยับขยายไปสู่ในทิศทางที่กว้างไกลกว่าเดิมในตรงนี้หรือมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในตรงนี้นั่นเอง นะคะในสิ่งที่เรามองเห็นในตรงนี้นะ เราก็ ไพ่ที่อยากจะแนะนำในตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือต่อให้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ตามนะคะ แล้วก็จะมีการขยับขยายมีความก้าวหน้าก็จริงนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในตรงนี้แต่ว่าในสิ่งที่จะกำลังจะเป็นไปจะเป็นไปในรูปแบบที่ ไม่ได้รวดเร็วเราก็ไม่ได้เห็นผลเลยทันทีจะเป็นไปอย่างช้าๆแต่ให้พยายามเถอะนะคะผลลัพธ์จะออกมาดีนั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ The Fool ขึ้นมาอย่าเพิ่งท้อ แล้วก็The High Priestess นะคะ นี่คือคำแนะนำนะคะ Justice Judgment Knight of Swords Ace of Swords เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค คือในพลังงานในตรงนี้นะคะคำแนะนำก็คือ ความคิดของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดนั้น หรือสิ่งที่คุณทำคุณยังไม่สามารถที่จะควบคุมหรือจัดการได้ดีมากพอ หรือยังทำไม่ได้ดีเท่าที่ควร หรือยังไม่มีความพึงพอใจในผลงานที่ตนเองมี เราจึงได้บอกนะคะว่าให้คุณนั้นอย่าเพิ่งเร่งรีบเนาะก็คือรูปแบบจะออกมาในรูปแบบที่ช้าๆทำหนักทำเหนื่อย แต่เงินน้อย มีความ ไม่ค่อยพัฒนา ไม่ค่อยเห็นผลในตรงนี้นะคะ แต่ว่าบอกได้เลยว่ายิ่งทำยิ่งพยายาม ก็จะยิ่ง ก่อเกิดเหมือนการหยอดกระปุกนะคะ จะยิ่งเป็นการสะสมเนาะเราจะไม่เห็นเลยทันทีว่าจะเต็มไม่เต็มจะเต็มตอนไหนจะได้เท่าไหร่แล้วในตรงนี้จะไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเรานั้นจะรู้ได้ว่าเราทำอยู่เรื่อยๆ เหมือนเป็นการหยอดกระปุกอยู่เรื่อยๆ เราจะรู้ได้ว่าเราหยอดอยู่ทุกวัน นะคะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าจะแค่ไหนแล้วนะคะ แต่ถึงวันและเวลาที่เหมาะสมหรือถึงวันที่ใช่และจังหวะที่เหมาะสมในตรงนี้เราจะรู้ได้เองว่ากระปุกนั้นเต็มแล้วหรือผลงานของเรานั้นสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นเนาะเพราะว่าในความคิดของคุณมีความคิดที่อยากจะให้ ความยุติธรรมให้กับตนเอง คือมีความเหมือนกับเร่งรีบเร่งร้อนอะนะคะ เหมือนกับว่าเมื่อไหร่งานจะเสร็จสักที เมื่อไหร่เราจะได้โบนัสสักที เมื่อไหร่เขาจะชื่นชมเราสักที เมื่อไหร่ เราก็ทำเต็มที่แล้วทำไมเขาไม่มีคำชมให้กับเราเลย เมื่อไหร่เขาจะเห็นค่าเราสักทีอะไรตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะอาการนั้น เหมือนเป็นการน้อยเนื้อต่ำใจในตรงนี้เนาะ แต่ว่าในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะไม่จำเป็นที่ต้องมีการ เอื้อนเอ่ยหรือกล่าวคำเป็นคำพูดออกมาเนาะ แต่ว่าจะรู้ด้วยผลงานของเรารู้ด้วยตัวของเราเอง จงภูมิใจในพลังงานที่เรามี แค่นั้นเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องรอให้ใครพูด ไม่ต้องรอให้ใครบอกนะคะ แค่เรารู้อยู่แก่ใจแล้วเราก็รู้สึกดีกับตนเอง ไม่ต้องไป หวังหรือคาดหวังความรู้สึกจากผู้อื่นเนาะก็คือสร้างพลังงานจากตนเองเกิดขึ้นเลยนะคะ นี่คือคำแนะนำเนาะไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะเครียดแล้วคุณจะเจ็บปวด แล้วคุณก็จะหมดพลังงานเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ ก็คือไม่ต้องรอให้ใครนั้นมาตัดสินเนาะเราสามารถตัดสินแล้วก็ สร้างพลังงานบวกให้กับตนเอง แล้วก็จัดการด้วยตนเอง เด็ดขาดด้วยตนเองนะคะ จะดีที่สุดเนาะในประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคำแนะนำจากหน้าไพ่เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทรงจิตวิญญาณจะบอกอะไรกับคุณนะ Attentive to นะคะ ก็คือ ให้มองโลกแห่งความเป็นจริง Inward Revolution Color Soul Rising นะคะ ในตรงนี้นะคะเรามีความรู้สึกที่อยากจะ ให้คุณนั้นมองความเป็นจริงเนาะในตรงนี้นะคะ เราก็เหมือนกับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่อยู่ภายในที่อยู่ข้างใน ก็คือทำตนเองให้มีความสุขและอยากได้อยากทำอยากจะให้ออกมาเป็นรูปแบบไหนให้คุณนั้นเป็นให้คุณทำให้คุณนั้นโฟกัสแล้วก็เข้าไปอยู่ในสถานที่นั้น ให้ไปอยู่ในตรงจุดนั้น แล้วก็โฟกัสกับสิ่งเหล่านั้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้สิ่งเหล่านั้น นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณทำดีให้ถูกคนนั่นเองนะคะ ในตรงนี้เนาะก็คือทำตัวเองให้มีความสุข มีสีสัน มีพลังงานที่สดใส นะคะ แล้วก็มองแห่งความเป็นจริงนะคะแล้วก็สีสันมีความสุขในตรงนี้ก็คือ ให้เป็นความสุขในพลังงานที่อยู่ภายใน นะคะ ภายในจะ ภายในสู่ภายนอกเนาะในตรงนี้นะคะก็คือสร้างพลังงานจากภายในในตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็ คือตัวเราอยากได้แบบไหน ต้องการแบบไหน ให้ทำแบบนั้น ให้เป็นแบบนั้น พลังงานนั้นนะคะ ก็คือให้ เหมือนกับให้โฟกัสกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ให้สนใจกับสิ่งเหล่านั้น นะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะก่อเกิดขึ้นมาเป็นจริง เกิดขึ้นเป็นพลังงานจริงที่สามารถ สร้างความสุขหรือสีสันให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ไพ่ Romance Angel นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะไพ่ใบแรกนะคะ ได้Pay attention to the red flag นะคะ Deception Children Wedding แล้วก็ Heart to Heart Conversation นะคะใต้สำรับนะคะ Passion นะคะ พลังงานดีนะ พลังงานที่ มีโอกาสนะคะ ที่ว่าจะได้แต่งงานเนาะในตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ชาวราศีกุมส่วนใหญ่นะคะ จะมีพลังงานที่ได้แต่งงาน ขอเพียงแค่ให้เปิดใจนะคะ เราก็ในพลังงานนี้อาจจะได้พบเจอกับเด็ก พลังงานเด็กนะคะ หรือคุณเองอาจจะเป็นเด็กกว่าเขา หรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรืออายุน้อยกว่า กันนะคะ แต่ไม่ต่างกันมากนะคะ ไม่ถึงกับ10 ปีนะคะ ไม่เกินจากนี้นะในตรงนี้นะพลังงาน แต่ว่าจะมีสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่บ่งบอกถึง ความรู้สึกที่มีความบางอย่างว่าเขานั้นอาจจะปกปิดอะไรเรา หรือมีอะไรซ่อนเร้น มีพลังงานบางอย่างที่เรานั้นไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขา เรายังระแวงเขาอยู่หรือกังวลหรือกลัวเขาอยู่ในตรงนี้ และพลังงานเนี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่า1คือเห็นเขาว่าเขานั้นอายุน้อย หรือเขาเห็นเราอายุน้อย หรือเราเป็นเด็กเขาเป็นเด็กในตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าพลังงานเด็กในตรงนี้จะแน่ชัดไหม จะจริงจังไหมกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าพลังงานผู้ใหญ่ตั้งใจที่อยากจะแต่งงาน แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเรามองเห็นถึงทั้งพลังงานเด็กและพลังงานผู้ใหญ่นะคะ มีความมุ่งมั่นต่อการที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ คือเขาและคุณพร้อมใจที่จะ แต่งงานร่วมกัน หรือ เข้าสู่ ความจริงจังในความสัมพันธ์และชัดเจนมากยิ่งขึ้นในตรงนี้ แต่ขอให้คุณนั้นเปิดใจเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงพลังงานนี้อาจจะ เป็นพลังงานเด็กก็คือ1เจ้าชู้ได้แหละนะคะ1เจ้าชู้2มีตัวเลือก แล้วก็มีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ในพลังงานเด็กในตรงนี้นะคะแล้วก็ สร้างพลังงานที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือคุณในตรงนี้นะคะ ไม่มีความแน่ใจในตัวตนของเขา ไม่แน่ใจว่า เขานั้นจะรักคุณจริงไหม หรือเขาต้องการความสัมพันธ์นี้ไหม หรือต้องการที่อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์จริงๆหรือไม่ หรือต้องการที่อยากจะแต่งงานกับคุณหรือไม่ในตรงนี้นั่นเองนะ แต่ขอให้คุณนั้นเปิดใจ และก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเนาะว่า จริงๆแล้วลึกๆแล้วในสิ่งที่เรารู้สึกกับสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราเห็น และสิ่งที่เขานั้นแสดงออกมานั้นคืออะไรเนาะในตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณบางอย่างนะคะ จากที่เรานั้นได้มีการพิจารณาเรียนรู้รวบรวมเรื่องราวต่างๆ เข้ามาตรึกตรอง คิด วิเคราะห์อะไรตรงนี้ต่างๆแล้วนะคะ จะมีคำตอบ เป็นสัญญาณเตือนออกมาว่าเขาคนนี้ ถึงแม้เขาจะเป็นเด็ก แต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวตน เขามีความจริงจังอยู่ในตรงนี้นะคะ เราสามารถไว้ใจได้ เราอาจจะมีความระแวงเขาก่อนแหละ แต่หลังจากที่เรานั้นได้รู้แล้วเราจะมั่นใจนะคะ แล้วเราจะกล้าที่จะเปิดใจมากยิ่งขึ้น เราก็ จับมือกันเข้าสู่ wedding ได้ในตรงนี้นะคะ ก็คือการแต่งงานนั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวราศีกุมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเคนะคะ